ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เสือปูนแมนยูหันหน้าล่าตัวปีก พี เอส วี ตลาดหน้าหนาวนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจในการคว้าตัวโยฮันบากาโยโก ปีกของ พี เอส วี ไฮโฮเฟนเข้าร่วมทัพในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ เอริกเทนฮากต้องการเพิ่มตัวเลือกในแนวรุกโดยตามรายงานของสปอร์ตวันระบุว่าบากาโยโกเป็นหนึ่งในเป้าหมายของยูไนเต็ดและพวกเขาเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับ พี เอส วี ในฤดูกาลนี้โดยทำไป สี่ ประตูและ สิบสาม แอสซิสต์ บากาโยโกได้รับความสนใจจากหลายสโมสรเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว โดยเฉพาะเบรนท์ฟอร์ดที่เกือบเซ็นสัญญาร่วมทัพด้วยค่าตัว สามสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามแนวรุกทีมชาติเบลเยียมปฏิเสธโอกาสดังกล่าว เพราะอยากเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกมากกว่า และเคยตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลอีกด้วย ดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าคนดังรับว่าอยากเห็นโยชัวคิมมิชสตาร์ตัวเก่งของไบเยิร์นมิวนิกย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่รู้ว่าคงเป็นงานที่ยากลำบาก ตำแหน่งกองกลางของปีศาจแดงเป็นหนึ่งจุดที่ถูกมองว่าเอริกเทนฮากต้องการเสริม เนื่องจากกาซิเมโร่ฟอร์มไม่นิ่ง แถมมีอาการบาดเจ็บ เช่นเดียวกับคริสเตียนเอริกเซน แม้ว่าสกอตต์แม็กโทมิเนจะทำได้อย่างยอดเยี่ยม รวมถึงคอบบี้ไมนูที่ก้าวขึ้นมา ในมุมมองของเบอร์บาตอฟเชื่อว่าคิมมิชจะเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบในตำแหน่งนี้ แต่ว่าคงเป็นเรื่องที่ยากมากที่นักเตะจะตัดสินใจย้ายออกจากเสือใต้ กับความก้าวหน้าในการเทคโอเวอร์ผมสงสัยว่าแมนยูไนเต็ดจะกล้าแค่ไหนในตลาดซื้อขาย เบอร์บาตอฟกล่าวกับเบทแฟร์ โยชัวคิมมิชตกเป็นข่าวแต่เขาคือนักเตะคนสำคัญของไบเยิร์นมิวนิก ผมอยากเห็นเขาย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกและมาอยู่กับยูไนเต็ดในตลาดเดือนมกราคมนี้ไหม ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นหรอกนะ บางทีเราอาจจะพูดถึงการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ แต่นี่เป็นนักเตะที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงในสโมสรปัจจุบันของเขา โดยอาการบาดเจ็บรวมถึงฟอร์มการเล่นของกาซิเมโร่ บางทียูไนเต็ดอาจจะมองหาตัวแทนใหม่ อย่าลืมสกอตต์แม็กโทมิเน่ด้วยล่ะ เขาอยู่ตรงนั้นและเล่นได้ดี แต่ถ้ากาซิเมโร่ถูกลดบทบาทเพราะเรื่องของอายุและการบาดเจ็บ แน่นอนว่าคุณต้องซื้อใครสักคนเข้ามาแทนที่เขา คิมมิชคือคนที่ลงตัวกับตำแหน่งนั้นอย่างสมบูรณ์ แต่เขาถามว่าเขาต้องการออกจากบาเยิร์นหรือเปล่า นั่นคงเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก เบนเจคอบนักข่าวคนดังรายงานว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่มีแผนที่จะดึงเจดอนซานโชกับกาเซมิโร่สองนักเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดร่วมทีม ซานโชไม่ได้ลงเล่นให้กับปีศาจแดงมาตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคม หลังมีปัญหากับเอริกเทนฮากจนถูกคาดว่าจะโดนปล่อยออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ ส่วนอนาคตของกาซิเมโร่ก็อยู่ในความไม่แน่นอนเช่นกัน หลังผลงานในปีนี้ตกลงไปอย่างน่าใจหาย รวมถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองรายตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับเปแอสเชในช่วงที่ผ่านมา แต่ทางเบนเจคอบรายงานว่าทีมแชมป์ลีกเอิงไม่ได้พิจารณาที่จะคว้าทั้งคู่มาร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาว หลังสรุปข้อตกลงเรื่องคว้ากาเบรียลมอสกาโดและลูคัสเบราโดแล้ว ในรายของซานโชปัจจุบันมีดอร์ทมุนด์เลเวอร์เซนไลป์ซิกและสตุตการ์ดสามทีมจากเยอรมันที่สนใจ ส่วนทางกาซิเมโร่ทางยูไนเต็ดน่าจะเก็บไว้ใช้งานเองมากกว่า เนื่องจากตำแหน่งมิดฟิลด์มีความสำคัญกับสโมสร และยากจะหาใครมาแทนง่ายๆ องเดโอนาน่ามีชื่อลุยเนชั่นคัพเช็คเลยพลาดช่วยแมนยูเจอใครบ้าง องเดโอนาน่าผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีชื่อติดทีมชาติแคเมรูนไปทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบสุดท้ายที่ประเทศไอวอรี่โคสต์ระหว่างวันที่ สิบสาม มกราคมถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ นายทวารวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเคยประกาศเลิกเล่นให้ทัพหมอผีมาแล้ว หลังมีปัญหากับกุนซือริโกแบร์ซงระหว่างทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก่อนหวนกลับมาช่วยชาติอีกแต่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเจ้าตัวอาจตัดสินใจไม่ไปเล่นศึกชิงเจ้าทวีปแอฟริกาต้นปีหน้า เพราะหวั่นเสียตำแหน่งมือหนึ่งทัพปีศาจแดง อย่างไรก็ตามล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ทีมชาติแคเมรูนได้ประกาศรายชื่อนักเตะชุดลุยแอฟริกาคัพออฟเนชั่นออกมาเรียบร้อย โดยที่โอนาน่าติดทัพไปด้วย ในช่วงที่โอนาน่าต้องไปเล่นให้หมอผีนั้นคาดว่าเอริกเทนฮากกุนซือแมนเต็ดจะส่งอัลไตบายินเดียนายทวารทีมชาติตุรกีลงมาเฝ้าเสาแทนโดยถ้าแคเมรูนไปได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศ ก็มีโอกาสที่จะใช้โกมือสอง หก นัดดังนี้ แปด มกราคมพบวีแกน เอฟ เอ คัพรอบ สาม รายการเยือน สิบสี่ มกราคมพบท็อตแนมฮอสเปอร์รายการพรีเมียร์ลีกเหย้า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มกราคม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ หากผ่านเข้ารอบ หนึ่ง กุมภาพันธ์พบวูฟแฮมตันรายการเยือนพรีเมียร์ลีก สี่ กุมภาพันธ์พบเวสต์แฮมยูไนเต็ดรายการเหย้าพรีเมียร์ลีก สิบเอ็ด กุมภาพันธ์พบแอสตันวิลล่ารายการเยือนพรีเมียร์ลีก ไม่ใช่แค่องเดโอนาน่า แมนยูเสียโซฟิยานอัมราบัตให้ศึกเนชั่นคัพอีกราย ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคมเดลิเมลรายงานว่า อัมราบัตถูกทีมชาติโมร็อกโกใส่ชื่อร่วมฟาดแข้งในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเช่นกัน จึงหมายความว่าเอริกเทนฮากกุนซือทีมแมนเต็ดจะขาดขุนพลเพิ่มเป็นสองรายในเดือนหน้า แม้เจ้าตัวจะมีฟอร์มที่ไม่สู้ดีกับสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดนับตั้งแต่ถูกยืมมาจากฟิออเรนติน่า โดยเขาได้ลงบู๊แค่ สิบเจ็ด นัดเฉลี่ยนัดละ หกสิบเอ็ด นาทีแต่ดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่เกิดในฮอลแลนด์เป็นกำลังสำคัญของมาโตภูมิ โดยในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง เขาพาทีมชาติโมร็อกโกทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ แมนยูมีเฮ แมนยูไนเต็ดโล่งอกเป็นปลิดทิ้งเมื่ออารอนวานบิสซาก้าบอกปัดการท้าบทามจากทีมชาติสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก ร่วมฟาดแข้งในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่จะเริ่มโม่เกือกกันในเดือนมกราคม วานบิสซาก้าได้รับความสนใจจากทีมเดียคองโก แม้จะเกิดในอังกฤษ เนื่องจากเขามีบรรพบุรุษเป็นชาวคองโก และที่สำคัญเจ้าตัวยังไม่เคยถูกทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เรียกไปติดธง จึงมีสิทธิ์รับใช้ทีมในแอฟริกาได้ ก่อนหน้านี้วานบิสซาก้าลงเล่นให้ทีมเดียคองโกชุด ยู ยี่สิบ มาแล้วหนึ่งนัดในเกมอุ่นเกือกที่แพ้ทีมชาติอังกฤษ แปดต่อศูนย์ เมื่อปี สองพันสิบห้า ก่อนหันมาเล่นให้กับทีมทรีไลออนชุด ยู ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด กระทั่งล่าสุดเมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคมเดลิสตาร์รายงานว่ากองหลังวัย ยี่สิบหก ปีบอกปัดการทาบทามจากเดียคองโกลงเล่นในศึกชิงแชมป์ทวีปอย่างแน่นอนแล้วด้วยเชื่อว่าอดีตสตาร์ทีมคริสตัลพาเลสยังหวังรอเรียกตัวไปติดทีมชาติอังกฤษจากกุนซือแกเรตเซาเกต ต่อการตัดสินใจดังกล่าวของวานบิสซาก้านับเป็นข่าวดีสำหรับเอริกเทนฮากกุนซือผีแดงซึ่งขาดแผงหลังที่ล้มเจ็บหลายรายรวมทั้งไทเรลมาเลเซียฟูลแบ็กทีมชาติฮอลแลนด์ แมนยูสำคัญกว่า ยานฮานิบาลเมดบรีเมินติดธงสู้ศึกแอฟริกาครับเมดบรีผ่านการทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับทีมชาติตุนิเซียมาแล้ว แต่ล่าสุดเมื่อ ยี่สิบแปด ธันวาคม จากการเผยรายชื่อนักเตะในทัวร์นาเมนต์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นกองกลางวัย ยี่สิบ ปีไม่มีชื่อติดโผโดยประเด็นนี้ คาร์ดี้ยืนยันว่านักเตะขอสละสิทธิ์ด้วยต้องการมุ่งมั่นให้กับการรับใช้ต้นสังกัด นายใหญ่วัย ห้าสิบสอง ปีของทีมชาติตุนิเซียเผยว่าเมดบรีแจ้งกับเขาก่อนแล้วว่าไม่ขอร่วมลงเล่นเกมอุ่นเกือกต้นเดือนหน้านัดบู๊กับมอริตาเนียและเคปเวิร์ดก่อนหน้าทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์ทวีปซึ่งคาร์ดี้จะนำทีมลงเล่นเกมแรกชากับนามิเบียในวันที่ สิบหก มกราคม ฮันนิบาลบอกกับผมว่าเขาไม่รู้สึกว่าพร้อมสำหรับเกมแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเพราะเขากำลังผ่านมาถึงสถานการณ์ที่สำคัญกับสโมสรคาร์ดี้เอ่ย สำหรับซีซั่นนี้เมดบี้ซึ่งย้ายจากโมนาโกมาอยู่ในทีมเยาวชนของแมนยูไนเต็ดก่อนก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นให้ผีแดงไปแล้ว สิบ นัดแต่ตกเป็นข่าวจอถูกปล่อยออกจากสโมสรในครึ่งหลังของซีซั่นแบบยืมตัวโดยมีเซบีย่าลียงและไฟบวกให้ความสนใจตามที่ฟาบิโซโรมาโนนักข่าวชื่อดังระบุ อยากช่วยแมนยูอีกนัด อองเดโอนาน่าขอรวมตัวแคเมรูนช้ากว่ากำหนด อองเดโอนาน่าขอไปรวมตัวกับทีมชาติแคเมรูนช้ากว่ากำหนดเพราะอยากอยู่เล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สาม นัดที่มีคิวเจอกับวีแกนแอตเลติกในวันที่ แปด มกราคมนี้ก่อน ตามรายงานของ อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชื่อดัง โอนาน่าเปลี่ยนใจกลับมาเล่นในบ้านเกิดเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาหลังจากเคยประกาศว่าจะไม่รับใช้แคเมรูนอีกแล้วภายหลังมีปัญหากับริโกแบร์ซงกุนซือของทีมในช่วงที่ทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีก่อน ทั้งนี้โอนาน่าถูกเรียกติดทีมชาติชุดทำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น สองพันยี่สิบสาม ที่จะแข่งกันระหว่างวันที่ สิบสาม มกราคม ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ด้วย ซึ่งทางแคเมรูนมีคิวที่จะเตะเกมอุ่นเครื่องกับอีเควทอเรียลกินีและแซมเบียในวันที่ แปด กับ เก้า มกราคมนี้ตามลำดับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนถึงศึกใหญ่ อย่างไรก็ตาม อี เอส พี เอ็น ระบุว่าโอนาน่าได้แจ้งกับแคเมรูนว่าขอไปรวมตัวช้ากว่าที่วางคิวเอาไว้เพื่อที่จะได้เฝ้าเสาให้ต้นสกัดในเกมเจอกับวีแกนโดยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวลือว่าเขากลัวที่จะเสียตำแหน่งตัวจริงของแมนยูไนเต็ดในช่วงที่ไปเล่นให้บ้านเกิดเหมือนกันหลังจากจนถึงตอนนี้ฟอร์มของเขายังไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นัก เผยเซอร์จิมและเกลเซอร์ทำข้อตกลงไม่วิจารณ์ใส่กัน เดอะเทเลกราฟรายงานว่าเซอร์จิมแรดคลิฟและตระกูลเกลเซอร์ต่างทำข้อตกลงที่จะไม่วิจารณ์ใส่กันลงในสัญญา หลังพวกเขาเตรียมร่วมงานกันในการบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตระกูลเกลเซอร์ตกลงที่ปล่อยให้แรดคลิฟเป็นฝ่ายบริหารงานด้านฟุตบอลทั้งหมดของแมนยูไนเต็ดหลังตกลงขายหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เศรษฐีชาวสหราชอาณาจักรแลกกับเงิน หนึ่งพัน ล้านปอนด์ แล้วเพื่อไม่ให้การร่วมงานกันในครั้งนี้กลายเป็นปัญหาหรือบาดหมางกันในอนาคตแรดคลิฟกับเกลเซอร์ต่างตกลงที่จะใส่เงื่อนไขห้ามวิจารณ์ในทางลบต่อกัน ในข้อตกลงที่พวกเขามี แรดคลิฟตกลงว่าตัวเขารวมถึงเพื่อนร่วมงานและตัวแทนของเขาจะไม่วิพากษ์วิจารณ์โจมตีหรือดูหมิ่นต่อเกลเซอร์หรือแมนเต็ดออกสื่อไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม กลับกันตระกูลเกลเซอร์ก็ตกลงเงื่อนไขเดียวกันว่าจะไม่โจมตีแรดคลิฟผ่านช่องทางสาธารณะไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมทั้งหมดเพื่อให้การร่วมงานเป็นไปอย่างราบรื่น รายละเอียดข้อตกลงส่วนนี้ถูกเปิดเผยออกมาหลังพวกเขายื่นเอกสารจำนวน สองร้อยสี่สิบเอ็ด หน้าให้ตลาดหุ้นของนิวยอร์กตรวจสอบเมื่อวันอังคาร ที่ผ่านมาแรดคลิฟต้องการซื้อสโมสรจากอ้อมอกของตระกูลเกลเซอร์หลังเศรษฐีชาวอเมริกันปักป้ายพร้อมขายแมนยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามพอเวลาผ่านไปเจลกับอัฟรามต่างไม่เห็นด้วยกับการขายสโมสรตามรายงานที่ยื่นมาทำให้แรดคลิฟปรับกลยุทธ์มาตกลงซื้อหุ้นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทน แรดคลิฟกับทีมงานอินออสของเขาต้องรออย่างใจจดใจจ่อให้กับข้อตกลงกับเกลเซอร์ถูกประกาศออกมาซึ่งก็เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อวันคริสต์มาสอีฟ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ